สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆนะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ ประจำเดือนตุลาคมปี สองห้าหกห้า กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดือนแห่งดวงดาวจะให้คุณ ให้โชคให้ลาภค่ะ การเงินการทองมีความมั่นคงอยู่ค่ะ ชีวิตยังมีความมั่นคงและมีความสำเร็จดีนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวพฤษภนั้นนะคะ ต้นเดือนอาจจะยังไม่เห็นผลอะไรที่ชัดเจนมากค่ะ จะเริ่มดีในช่วงปลายเดือนไปแล้วค่ะ แต่ดูแล้วจะดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะ ชาวพฤษภเปรียบเสมือนนกฟีนิกซ์ค่ะ เป็นนกอมตะค่ะ เป็นนกศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะสามารถฟื้นชีพคืนได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนชาวพฤษภเหมือนแบกรับภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ ทำให้เกิดความเครียด มีปัญหาในเรื่องของการเงิน มีปัญหาในเรื่องของการลงทุน หรือเรื่องภาระทางธุรกิจเองก็ตามค่ะ เกิดความกังวลขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ บางท่านนอนก็แทบไม่หลับค่ะบางท่านแทบจะเอาเท้ามาก่ายหน้าผากซะด้วยซ้ำไปค่ะ ไม่รู้เรื่องไหนต่อเรื่องไหนนะคะ เยอะไปหมดค่ะ ไม่เรื่องไหนก็เรื่องหนึ่งละค่ะ หรือไม่มากก็น้อยเอาไปลองสังเกตดูค่ะ เป็นช่วงดาวอับแสงนะคะ อยู่ในภาวะที่แสงอ่อนแรงนะคะ ดับแสงลง เสื่อมถอยลงค่ะ ไม่เปล่งประกายนะคะ ปกติชาวพฤษภนะคะ จะเป็นผู้มีแสงสว่างในตัวเองมากละค่ะ เป็นคนที่มีของดีอยู่ในตัวแล้วนะคะ มีความสามารถค่อนข้างที่จะสูงค่ะ ดีได้เด่นได้ดังได้ด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องง้อใครเลยนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยค่ะ ไม่ต้องไปง้อใครยังไงก็เอาตัวรอดได้ด้วยตัวของตัวเองทั้งนั้นละค่ะ อย่าได้แปลกใจนะคะ หากช่วงนี้มีอาการซึมเศร้าเหงาหงอยเบื่อหน่ายแล้วก็อ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงนะคะ คิดอะไรก็ไม่ค่อยออกค่ะ อยากจะครีเอทงานอะไรก็ไม่ออกมาสักทีนะคะ ขยับนิดขยับหน่อยก็มีแต่ปัญหา เกิดแต่เรื่องเกิดแต่ราวนะคะ บางอย่างที่มองว่าดีแต่พอเอาเข้าจริงๆก็กลับกลายเป็น ไม่เป็นอย่างที่คิดอย่างที่ฝันเอาไว้นะคะ มีแต่เรื่องน้อยๆเรื่องที่ต้องให้คิดค่ะแล้วก็มีเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นมาจะเป็นลักษณะอย่างนั้นละค่ะ และอาการในลักษณะนี้ค่ะจะยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเลยนะคะ ในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบ นี้นะคะ จะยังมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่บ้างนะคะ มีเรื่องราวที่ต้องได้อุ่นใจสลับสับเปลี่ยนกันไปเข้ามาค่ะ ไม่ได้เสียหายไปซะทีเดียวนะคะ ยังคงมีคนเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะ ไม่สิ้นไร้ไม้ต่อซะทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอยู่นะคะ จะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่นะคะ คือมีความหวังอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะวันที่หนึ่งถึงยี่สิบค่ะ ขอให้ประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ถึงแม้บางท่านโอกาสจะมีเข้ามาบ้างแล้วล่ะค่ะ แต่ต้องบอกไว้ว่าไม่ใช่จังหวะของคุณนะคะ ที่จะไขว่ที่จะคว้าเอาไว้ซะทีเดียวทั้งหมดนะคะ มาที่เรื่องของการงานต่ออีกค่ะ ภาระยังคงเยอะอยู่ค่ะ มีโอกาสเข้ามามาก ทั้งงานเก่างานใหม่นั่นแหละค่ะ พยายามวางแผนการงานให้ดีๆนะคะ หรือบริหารเวลาจัดการในเรื่องของงานให้ดีก็พอค่ะ เพราะจะมีเรื่องจุกจิกติดขัดเกิดขึ้นมาจากภาระบางอย่าง ที่ไม่ได้สะสางหรือว่ามีการปล่อยปละละเลย ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนั่นแหละค่ะ แต่อาจจะทับถมนะคะ กลับกลายมาเป็นดินพอกหางหมูในระยะเวลาที่ผ่านไปได้ค่ะ ปัญหาจะสะสมเข้าไปอีกค่ะ ดูให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ งานถือว่าสุมหัวอย่างมากเลยนะคะ จะไปไหนมาไหนนะคะ อยากจะเดินทางไกลก็ไม่สะดวกนั่นแหละค่ะ ใจไม่สะดวกเหมือนกับว่ามีเรื่องของความห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะคะ อีกอย่างนั้นนะคะ ในช่วงต้นเดือนค่ะ ชาวพฤษภเหมือนพยายามจะเข้าไปสู่สังคมใหม่ๆอยู่ หรือมีผู้คนใหม่ๆเข้ามา ให้ได้ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะ ได้ไปติดต่อกันหรือว่าในบางท่านนะคะ อาจจะมีการเจรจางานนะคะ การดีลงานเข้ามาด้วยค่ะ แต่ผลการเจรจาหรือว่าการพูดคุยนั้นอาจจะทำให้นำไปซึ่งความผิดหวังเข้ามาค่ะ ชาวพฤษภจะมีความเสียอกเสียใจอยู่ในนั้นอยู่นะคะ ถึงแม้นะคะ อาจจะคาดการเอาไว้แล้วล่ะค่ะ อาจจะเผื่อใจเอาไว้แล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่กระนั้นนะคะ ความคาดหวังยังมีมากอยู่ค่ะ ก็เลยเกิดความน้อยๆขึ้นมานะคะ ยังคงมีอยู่นะคะ ดังนั้นการเงินการงานนะคะ อยากจะให้ประคับประคองกันไปก่อนค่ะ ทำในส่วนที่มีอยู่ให้ดีก็พอนะคะ รักษาของเดิมเอาไว้ให้ดีก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดที่จะขยับขยายหรือโยกย้ายไปที่ใหม่ๆค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่จะต้องพึ่งบุญเก่าค่ะ กินบุญเก่าอยู่นะคะ ใครที่ทำเอาไว้เยอะนะคะ เอาไว้มากๆหน่อยในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะสบายหน่อยค่ะ แต่กลับกันนะคะ ใครที่สร้างภาระเอาไว้เยอะๆค่ะ ช่วงนี้จะหัวหมุนหน่อยนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะที่คุณมีความอดทนมีอยู่มากเลยนะคะ เก็บอาการได้ดีอยู่เลยทีเดียวค่ะ รู้จักที่จะรอ รู้จักเวลา แล้วก็จังหวะที่ดีพอสมควรอยู่นะคะ อีกทั้งค่ะ บุญเก่าก็ยังมีมากอยู่นะคะ บอกไว้เลยค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ อาจจะกังวลไปเองด้วยซ้ำไปนะคะ หลายๆปัญหานะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความไม่สม่ำเสมอของตัวเองนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วนะคะ พอเข้าประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไปแล้วนะคะ เป็นต้นไปค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวพฤษภจะได้ลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับชีวิตแล้วนะคะ กลับเข้ามาบุกเบิกในเรื่องของการเงินการงานอีกรอบนึงค่ะ กำลังใจเองก็มากเต็มเปี่ยมค่ะ ความหวังและความฝันจะเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตเกิดขึ้นมาค่ะ จากการใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองนั่นแหละค่ะ ก็มีการซิกแซกหรือว่ามีการรีเซ็ตระบบทั้งหมดของตัวเองนะคะ ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ เริ่มต้นใหม่เกิดใหม่ทันทีนะคะ อยู่ในจุดที่เดิมนั่นแหละค่ะ แต่สิ่งเดิมๆ แล้วก็ผู้คนสภาวะแวดล้อมเดิมๆ แต่อยู่ใน feel อารมณ์ที่จะได้ทำระบบการทำงานใหม่ค่ะ แต่ยังอยู่ในที่เดิมนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังอย่างเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเอกสารค่ะ เรื่องของหลักฐานอะไรที่มันสำคัญสำคัญกับทางธุรกิจของคุณนะคะ ให้เก็บรักษาให้ดีนะคะ และละเอียดรอบคอบสักนิดนึงนะคะ รวมไปถึงสภาวะทางอารมณ์ของชาวพฤษภด้วยค่ะ ระมัดระวังอารมณ์และความใจร้อนของตัวเองนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะการพูดโดยที่ไม่ได้ไต่ตองไว้ก่อนนะคะ หรือใช้อารมณ์เป็นหลักเหล่านี้ล่ะค่ะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ อาจจะเริ่มมีเหตุมีแรงจูงใจ เริ่มอาการมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ตุลาคมมาแล้วค่ะ และจะเป็นหนักๆเข้าจริงๆนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบ นะคะ ดังนั้นค่ะ ใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะกับบริวารกับคนใกล้ตัวคนในบ้าน กับคู่ครองสามีภรรยา หรือผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ตามค่ะ อาจจะอย่างไรอย่างหนึ่งนะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งออกไปเลยนะคะ ถ้าตัดในเรื่องของอารมณ์และก็ความใจร้อนออกไปได้นะคะ อย่างอื่นเริ่มที่จะขยับตัวดีขึ้นแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ความกังวลอาจจะยังมีติดตัวมาอยู่บ้างนะคะ ความคิดฟุ้งซ่านแบบนั้นแบบนี้นะคะ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางอย่างก็เป็นเรื่องสำคัญที่ยังมึนๆอยู่นะคะ ยังคงคิดไม่ออกค่ะ ยังคงหาทางแก้ไม่ได้อยู่นะคะ คือกำลังใจมันมีมากอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ปัญหาหลายๆอย่างก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ค่ะ ต้องอาศัยเวลาและการประคับประคองตัวไปก่อนค่ะ และจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะคะ อาจจะยังต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ โน่นล่ะค่ะ กลางๆเดือนพฤศจิกายนค่ะ ถึงจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ถึงบอกว่าตุลาคมนะคะ เป็นการเกิดใหม่ค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในสภาวะที่อ่อนแรงอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากหรอกนะคะ ดาวยังให้คุณให้โชคให้ลาภดวงชะตาอยู่ค่ะ ยังเป็นหลักเป็นฐาน เป็นความมั่นคงให้ดีอยู่นะคะ ชีวิตยังมีความมั่นคงดีนะคะ ยังมีความสำเร็จเองก็ยังมากอยู่นะคะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเข้ามานี้นะคะ อาจจะเป็นจังหวะของมันเฉยๆ สู้ต่อไปนะคะ ยาวไปจนถึงสิ้นปีนั่นแหละค่ะ มกราคมปี หกหก นะคะ ฟ้าใหม่เปิดค่ะ ชีวิตใหม่จะบังเกิดเริ่มต้นขึ้นมาแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันนะคะ ส่วนการเงินชาวพฤษภนั้นนะคะ การเงินการทองยังมีความมั่นคงอยู่ค่ะ หลายคนอาจจะยังมีปัญหายังมีภาระการเงินเก่าๆนะคะ จากการบริหารเดิมๆในช่วงที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ ยังไงยังไงนะคะ เอาตัวรอดได้แน่นอนค่ะ ยิ่งปกติค่ะ ชาวพฤษภเป็นคนนักการเงินค่ะ เป็นนักการธนาคารอยู่แล้วนะคะ บริหารจัดการในเรื่องเงินได้ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะค่ะ ถึงแม้อาจจะยังมีความกังวลอยู่บ้างในช่วงนี้นะคะ แต่ก็ยังเชื่อว่าชาวพฤษภยังน่าจะมีการวางแผนอย่างรอบคอบรัดกุมอยู่ค่ะ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ อาจจะมีขั้นมีตอนนะคะ อยู่ในนั้นล่ะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ไม่เป็นอะไรมากหรอกนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ โอกาสใหม่ๆ พวกงานเสริม หรือรายรับที่เข้ามาจากช่องทางพิเศษที่เข้ามานะคะ แบบพิเศษพิเศษนะคะ ยังมีเข้ามาดีอยู่ค่ะ แต่ก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่ารายจ่ายเองนะคะ ก็ยังคงเป็นเงาติดตามตัวอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะเสียเงินไปกับคนใกล้ตัว คนรอบตัวนะคะ เสียไปกับบุตรหลานบริวาร หรือกับคนในครอบครัวนั่นล่ะค่ะ ที่จะเข้าไปเบียดเบียนในเรื่องของการเงินการทองของคุณอยู่นะคะ หรือแม้แต่รายจ่ายส่วนตัวนะคะ นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ยังเยอะไปหมดค่ะ สังเกตดูได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณกลางๆเดือนค่ะ วันที่สิบไปจนถึงวันที่สิบห้านี่แหละค่ะ รายจ่ายค่อนข้างที่จะมากอยู่นะคะ รายรับเองก็เข้ามาดีเช่นกันค่ะ แต่เป็นลักษณะเข้ามือซ้ายแล้วก็ออกไปมือขวาไปเลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ ในเรื่องของการเงินการทองในเดือนตุลาคมนั้นนะคะ อาจจะมีรายได้จากบางช่องทางที่หวังเอาไว้ค่ะ จะได้เข้ามาแต่ว่าจะมาไม่ครบค่ะ หรือว่ามีล่าช้าเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นก็แผนในเรื่องของระยะเวลาให้ดีก็แล้วกันค่ะ ให้เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ด้วยนะคะ เรื่องของเอกสารทางการเงินอะไรก็ตามค่ะ ที่มีผลประโยชน์ของคุณนะคะ เป็นเอกสารที่อาจจะมีผลผูกมัดนะคะ ตอบกลับมาในภายหลังได้ ในส่วนของตัวเองก็ต้องดูแลให้ดี อาจจะมีปัญหาได้นะคะ มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนความรักนั้นนะคะ ตุลาคมความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาเข้ามาได้ค่ะ มีความห่างเหินหรือต้องได้อยู่ห่างไกลกันนะคะ คู่ครองอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ ไม่มีเรี่ยวมีแรงได้นะคะ ไม่มีอารมณ์ร่วมด้วยนั่นด้วยนะคะ ไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้นะคะ และจะมีเรื่องจับผิดเรื่องสงสัยเรื่องระแวงแคลงใจกันอยู่ค่ะ คู่ครองมีปัญหานะคะ มีมือที่สามเข้ามาด้วยค่ะ หรือบางคนนะคะก็ไม่มีหรอกนะคะ อาจจะมีเรื่องหึงหวงค่ะ คิดไปเองมโนไปเองซะมากกว่าค่ะ แล้วก็ตามจับผิดกันนี่แหละค่ะ ตามกดดันจนกลายมาเป็นความเครียดความอึดอัด หาเรื่องราวที่จะไฟกันอยู่ตลอดเรื่อยๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนี้นะคะ ให้ระมัดระวังให้ดีก็แล้วกันค่ะ แต่เอาเถอะค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคค่ะ และปัญหานะคะ ปัญหารอบด้านก็ถาโถมเข้ามาอยู่ค่ะ เป็นไปได้นะคะ อยากจะให้ชาวพฤษภนะคะ สมานฉันท์กับคนภายในเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไงพยายามเลือกคนของตัวเองเอาไว้ก่อนค่ะ เมื่อครอบครัวเข้มแข็งปัญหาต่างๆรอบนอกไม่หวั่นไหวหรอกนะคะ แต่ถ้าครอบครัวเปราะบางค่ะ ก็เหมือนกับแพที่ใกล้จะแตกละค่ะ แล้วไปลอยอยู่กลางพายุกลางทะเลมหาสมุทรนะคะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ อยากจะให้โสดกันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ ถึงแม้อาจจะมีเข้ามาค่ะ ยังไม่ดีนะคะ ยังไม่เหมาะหรอกค่ะ ยังเป็นคนที่หวังแต่ผลประโยชน์จากคุณมากกว่านะคะ กว่าความสัมพันธ์ในระยะยาวค่ะ หรือเข้ามาพึ่งพาคุณซะมากกว่าค่ะ หรือจะนำปัญหาเข้ามาให้คุณเสียด้วยซ้ำไปค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพกันนะคะ ด้านสุขภาพของชาวพฤษภค่ะ สุขภาพของชาวพฤษภไม่เป็นอะไรมากหรอกนะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ สวยถึกทน คนสู้งาน สองพันยี่สิบสอง กันนะคะ เป็นราศีที่บ้างานแล้วก็แข็งแรงไม่แพ้ราศีเมษกันเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ สุขภาพไม่สบายเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นไข้เป็นหวัดตามการเปลี่ยนแปลงของอากาศค่ะ ปลายฝนต้นหนาวนะคะ แล้วก็กินยาแล้วก็หายไปเองค่ะ แต่จะไปห่วงกับคนใกล้ตัวค่ะ คนในบ้านคู่ครองพ่อแม่บุตรหลานแล้วก็บริวารค่ะ จะเจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะ ส่วนครึ่งเดือนหลังนะคะ สุขภาพดีค่ะ แข็งแรงทั้งกายและใจพร้อมสู้พร้อมลุยมากเลยนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวพฤษภคะ เดือนตุลาคมให้ไปทุ่มเทในเรื่องของงานจะดีกว่าค่ะ งานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ พยายามหาเวลาเข้าวัดทำบุญค่ะ หรือไปกราบไหว้สักการะนะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับศาสนาหรือความเชื่อของตัวเองค่ะ หรือว่าหาเวลาไปทำบุญเข้าวัดเข้าวานะคะ กับสถานศึกษาก็ได้นะคะ หรือว่าโรงพยาบาลกับสงฆ์อาพาธก็ได้ค่ะ หรือมอบทุนการศึกษาก็จะเป็นการดีเหล่านี้ล่ะค่ะ จะช่วยส่งเสริม จะช่วยหนุนนำหนุนส่งนะคะ ให้ชีวิตนะคะเกิดความเป็นสิริมงคลขึ้นมาค่ะ เกิดแต่สิ่งดีๆขึ้นมาต่อชีวิตของคุณนะคะ บันดาลให้เกิดโชคเกิดลาภนะคะ มีแต่ความสำเร็จนะคะ จะมีความแคล้วคลาดปลอดภัย พ้นจากอุปสรรคนานานับประการได้ค่ะ และความเป็นอยู่ที่ร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะคะ การเสียสละทรัพย์บางส่วนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพื่อทำบุญค่ะ เพื่อทำประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับสังคมแล้วหลายๆอย่างนะคะ จะดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือของชาวราศีพฤษภค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้น้ำท่วมนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ น้ำเยอะมากเลยค่ะ ท่วมเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ แล้วก็มีโควิดยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังต้องระมัดระวังกันอยู่นะคะ ไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือกันด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะโหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน บ๊ายบายค่ะ